เถอะอย่างนั้นก่อน เอาไปเรียกตาดื้อมา
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านท่าเยี่ยมหมู่2นะครับท่านประธาน มูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์ลำนารายณ์นะครับพ้งไล้ 16นะครับจุดลำนารายณ์นะครับก็เดินทางมาด้วยตนเองเลยนะครับเพื่อที่จะมามอบนะครับในเรื่องของ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับ ผู้ประสบภัยนะครับที่เกิดไฟไหม้ในวันนี้นะครับ
ป้ายอะไร
วันนี้
อันนี้กัน
คือท่านตอนนี้ท่านก็ได้พูดคุยอยู่กับ เจ้าของบ้านที่เกิดไฟไหม้นะครับ
เดี๋ยว
อันนี้ก็คือสิ่งของที่ ท่านนำมาบริจาคให้วันนี้นะครับ ส่วน มีเสื้อผ้ามีน้ำดื่มนะครับแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้ง มีพัดลมมีเครื่องอุปโภคบริโภคที่สามารถที่จะทำให้ผู้ประสบภัยเนี่ยได้บรรเทาทุกข์ไปในระดับหนึ่งเลยนะครับ เหตุเกิดเมื่อวานนี้ประมาณ2 โมงเช้า นะครับเกิดไฟไหม้นะครับตอนนี้กำลังจัดของกันอยู่
ต้นของพวกเราไปเนาะแม่เนาะ จะนิด จะเล็กจะน้อยก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้เสียหายเข้าไปแต่ก็ถือว่า พวกเราได้ มีจิตอันเป็นสาธารณะมาร่วมกับ คนเขาเดือดร้อนก็ถือว่า เบื้องต้นได้ขนาดนี้ก็โอเคเพราะน่าจะตอนนี
คนทางนี้ก็ยังส้นใจโทรไปบอกไง
น่าจะได้ 8-9 หมื่นละ
อ่า
8-9 หมื่นก็
ค่ะ
แม่น่าจะพอได้
ซ่อมเนาะ
ได้
อันนี้โครงมันยังโอ้ไหม้หมดนี่โครงก็ไหม้หมด
มันไหม้คงบนแต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าสร้างใหม่ก็อยากจะให้เป็นเบื้องต้นก็คือสร้างชั้นเดียวแค่นี้ก็คือพออยู่ได้แต่ว่าก็น่าจะโอเคละ8-9 หมื่นน่าจะพวกเราพอได้ อยู่
ช่วย
เขาอยู่กันหลายคนไหม
ช่วยกันนะวานน่ะเนาะ
3 พ่อแม่ลูก และวันเกิดเหตุน่ะเขาไปเกี่ยวข้าวกันหมดพ่อแม่ลูกเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าข้างบ้านเขาบอกได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็ไฟขึ้นหลังคาแล้วไง ก็เลยไม่ทันละ
เอาอะไรออกไม่ได้สักอย่าง
ก็แจ้งอบต.ก็ไม่เกิน20 นาทีก็รถดับเพลิงมาแต่ว่ามันก็ไม่ไหวละไม่ทันละพวกเราเบื้องต้นก็ใช้น้ำสายยางฉีดอะไรเลี้ยง
ดีแต่ลมมันไม่ค่อยแรงก็เลย ถากออกมา
เสียง
ตอนแรกเขาว่าฝาเนี่ยยังไม่ทัน พังทันอะไรนะ พวกที่เขามาช่วยก่อนบ้านข้างๆเนี่ยก็พากันมาเอาไม้กระทุ้งอะไร
ใช่ครับเพื่อให้
ฉี ดน้ำ
น้ำมันฉีดได้
ค่ะ เจ้าของให้มาจะช็อกเลย แทบช็อกมาเห็น จับอะไรไม่ถูก พูดไม่ออก